มามาพี่น้องมากินน้ำยาขนมจีนตีนไก่คักนี่นะครับ โตมีบ่อยากอยากกินตีนครับ แซ่บๆนำกันครับ ย่างเปื่อยเลย ตีน มีขากล้องครับขากล้องก็พังหมด อย่างน้อยครับ แกงแบบเพียงป้า ไม่แกงกะทินะครับแกงปลา ย่างแซ่บเลย ใช่ครับ มักแบบนี้ครับกระชายตอนสิได้ทุบดี นะครับ ย่างแซ่บครับ อ่ะ มามาพี่น้องมา กินก้อนออกมาเนี่ย